Signature ที่พลาดไม่ได้คือแจ่วฮ้อนเนื้อวากิวบอกได้เลยว่าอร่อยเด็ดตำไทยที่โรยมากับกุ้งแห้งเมนูเด็ดนะคะ ก็คือข้าวไข่ข้นหมูทอดคั่วพริกเกลือเนื้อของที่นี่ดีมากๆความมันเราบอกเลยว่าชิ้นเนี้ยคือละลายในปากเขาเป็นร้านสเต็กและอาหารอีสานที่อยู่แถวพรานนกนะคะ
จาน
ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที ไฟฉายเริ่มจานแรกของมื้อนี้เลยนะคะ
มา
ก็คือตำไทยที่โรยมากับกุ้งแห้ง คือเส้นมะละกอกรุบกรอบกำลังดี รสชาติตำไทยคืออร่อยเลย และอีกหนึ่งเมนูเด็ดนะคะ ก็คือข้าวไข่ข้นหมูทอดคั่วพริกเกลือจานนี้ได้ทั้งความละมุนจากไข่นะคะ
จาน
แล้วก็ความเผ็ดแซ่บจากหมูทอดคั่วพริกเกลือหนึ่งเมนู
อีก
signature ที่พลาดไม่ได้คือแจ่วฮ้อนเนื้อวากิวเขาให้เนื้อวากิวมาลายอย่างสวย
ที่
จากนั้นนะคะน้ำเดือดเราก็เอาผักลงไปพอผักสุกแล้วเท่านั้นแหละได้เวลาสวรรค์ของเรา คือเอาเนื้อนะคะ ลงไปลวกในน้ำซุปนะทุกคนเราบอกเลยว่านับหนึ่งถึงห้านะคะ จากนั้นก็เอาขึ้นมาเลย แล้วเราจะได้ความสุขความนุ่มของเนื้อนะคะ แล้วก็ความหวานที่กำลังดี เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยเด็ดแล้วน้ำซุปของเขาเข้มข้นมากนะคะ หอมสมุนไพรสดร้อนๆนี่บอกเลยว่าคล่องคออ่ะและนี่เลยที่บอกว่าสเต็กเนื้อวากิวเนื้อของที่นี่ดีมากๆย่างได้ความสุกกำลังดีดูดิทุกคนความมันเราบอกเลยว่าชิ้นเนี้ยคือละลายในปากเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายแซ่บชอบทานอาหารอีสานร้านพร้อมพูนนะคะ
แล้ว
เป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่เราแนะนำการเดินทางก็สะดวกนะคะ มีที่จอดที่สำคัญเลยใกล้กับ
รถ
บี ที เอส ไฟฉายแซ่บมานัวกันได้นะคะ
มา
ที่ร้านพร้อมพูน